ในคลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตและชาวต่างชาติกันนะครับ ที่ได้พูดถึง Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการประกาศยกเลิกการเป็นเจ้าภาพของกัมพูชานะครับ ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่ในขณะนี้สำหรับ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นการประกวด Miss Grand International ครั้งที่ สิบสอง ที่เป็นครั้งแรกที่ประเทศเจ้าภาพมีถึง สอง ประเทศด้วยกัน โดยเป็นการร่วมเจ้าภาพระหว่างกัมพูชาและไทย โดยมีการเก็บตัวผู้เข้าประกวดในระหว่างวันที่ สามถึงหก ตุลาคมที่พนมเปญประเทศกัมพูชา และระหว่างวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ซึ่งส่วนใหญ่รอบการประกวดสำคัญจะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยมีกำหนดจัดรอบตัดสินณ เอ็ม จี ไอ Hall กรุงเทพมหานคร หลังจากเสร็จสิ้นการประกวดผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ จะได้รับมงกุฎและสายสะพายจาก ลูเซียนา ฟุสเต Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม จากประเทศเปรู ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ต้องย้ายมาพำนักอยู่ในประเทศไทยตลอดช่วงเวลาที่ดำรงตำแหน่งเป็นระยะเวลาหนึ่งปี เพื่อปฏิบัติภารกิจยุติสงครามและความรุนแรงในทุกรูปแบบตามแคมเปญ Stop the War and Violence ของการประกวด เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ ทาง Facebook ของ Miss Grand International ได้โพสต์ข้อความแจ้งว่า Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ประกาศอย่างเป็นทางการ เราเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่ากัมพูชาจะไม่ทำหน้าที่เป็นประเทศเจ้าภาพอีกต่อไป เนื่องจากองค์กรเจ้าภาพไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถให้บริการตรงตามมาตรฐานขององค์กร Miss Grand International ได้ เราขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจของคุณ และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากคุณ องค์กร Miss Grand International ทำให้บอสณวัฒน์หัวเรือใหญ่แห่งบริษัท Miss Grand International จำกัดได้ออกมาโพสต์สตอรี่สีส้มผ่าน ไอ จี ขณะที่กำลังทำกิจกรรมเก็บตัวร่วมกับ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง เจ็ดสิบห้า ประเทศที่พนมเปญประเทศกัมพูชานะครับโดยได้โพสต์ในเชิงลักษณะตัดพ้อจนเกิดเป็นข้อสงสัยในแวดวงนางงามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จากนั้นทางด้านบอสณวัฒน์ก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวผ่านไลฟ์สดทาง TikTok นะครับ ซึ่งได้ระบุว่าทีมงานกัมพูชากระทำบางอย่างที่เป็นการไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และจากการกระทำดังกล่าวนั้น ส่งผลให้กิจกรรมเก็บตัว Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกัมพูชานั้นเป็นอันต้องยกเลิกทั้งหมด โดยทีมงาน Miss Grand ผู้เข้าประกวดและสื่อมวลชนรวมกว่า เก้าสิบ ชีวิตจะเดินทางกลับประเทศไทยทันที และเริ่มกิจกรรมเก็บตัวใหม่ที่ประเทศไทย ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนะครับทางผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าตั้งแต่วันแรกที่เดินทางมาถึงประเทศกัมพูชาพบปัญหาต่างๆนานาเริ่มจากแจ้งที่พักผิดพอไปถึงโรงแรมทาง organize กัมพูชาแจ้งกลับมาว่าไม่มีการจองแม้กระทั่งการรับประทานอาหารในห้องอาหารของโรงแรมที่ถูกจัดไว้รองรับทีมงานมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็ไม่ได้มีการสื่อสารที่ดีพอแม้จะบอกว่ามาในนามของทีมมิสแกรนด์ก็ถูกพนักงานห้ามไม่ให้เข้าห้องอาหารอย่างไรก็ตามสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือกิจกรรมชมเมืองพนมเปญในวันที่ หก ตุลาคมโดยช่วงค่ำทางทีมงานกัมพูชาแจ้งว่าจะมีกิจกรรมล่องเรือพร้อมดินเนอร์แต่เมื่อนางงามและทีมงานเดินทางไปถึงกลับไม่พบเรือดังกล่าวในส่วนของทีมงานกัมพูชาไม่สามารถติดต่อได้ทำให้ทางทีมงานมิสแกรนด์ไทยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการใช้เรือที่กำลังเทียบฝั่งเพื่อทำกิจกรรมต่อซึ่งบนเรือไม่มีแม้แต่อาหารมีเพียงน้ำเปล่าและเครื่องดื่มที่ไม่ทราบว่าคืออะไรรองรับเท่านั้นซึ่งทั้งหมดคือบางส่วนของชนวนที่เกิดขึ้นทำให้บอสณวัฒน์ตัดสินใจยกเลิกกิจกรรมเก็บตัวและให้นางงามกว่า เจ็ดสิบห้า ประเทศบินกลับไทยทันทีหนึ่งในทีมงานของมิสแกรนด์ไทยกล่าวว่า สิบสอง ปีที่อยู่กับแกรนด์มาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยเป็นการเก็บตัวมิสแกรนด์ สองพันยี่สิบสี่ ที่แย่ที่สุดไม่ใช่ปัญหาที่ประเทศกัมพูชาแต่เป็นปัญหาของบุคคลที่ทำงานร่วมกับเราอย่าเอาประเทศมาเกี่ยวข้องและล่าสุดครับท่านผู้ชมครับทางเพจ Facebook ของมิสแกรนด์กัมพูชาได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเราเสียใจต้องแจ้งให้ทราบว่ามิสแกรนด์กัมพูชาจะไม่ร่วมงานกับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอีกต่อไปเนื่องจากมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลไม่ให้ความเคารพกัมพูชาในฐานะที่เป็นประเทศเจ้าภาพในการจัดงานและไม่ร่วมมือกับเรานี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนเท่านั้นนะครับที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันต่อไปแต่ว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับซึ่งคนแรกนะเขาบอกว่าสำหรับประเทศกัมพูชาหากโปรแกรมดังกล่าวไม่มีคุณค่าอย่าพยายามกระทำการใดๆเนื่องจากโปรแกรมดังกล่าวพยายามจะสร้างผลกระทบเชิงลบต่อประเทศของคุณชาวเน็ตคนถัดมาครับเขาบอกว่าจัดขึ้นที่ประเทศไทยดีกว่าเพราะในประเทศไทยมีคนพม่าจำนวนไม่น้อยซึ่งจากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาเขาก็เข้ามาตอบว่าไม่รู้ว่ามิสกัมพูชาจะสิ้นหวังขนาดไหนคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าหากกัมพูชาไม่สามารถปฏิบัติตามมาตรฐานการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลได้ทำไมคุณณวัฒน์จึงเซ็นสัญญาเลือกกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดงานหรือคุณณวัฒน์ต้องการสร้างปัญหาให้กับกัมพูชาเท่านั้นหากคุณเป็นองค์กรมืออาชีพคุณต้องพิจารณาทุกอย่างให้ชัดเจนก่อนเลือกประเทศที่จะจัดงานนี้อย่างไรก็ตาม เอ็ม จี ไอ ดูเหมือนจะไม่เป็นมืออาชีพโดยมุ่งเน้นไปที่เงินเสมอจากคอมเมนต์นี้ครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าแล้วทำไมกัมพูชาถึงจัดงานนี้ไม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่ควรจะเป็นตอนนี้ทำไม่ดีแล้วร้องไห้และบอกว่าเป็นความผิดของไทยหรอเมื่อเราให้โอกาสประเทศของคุณจากนั้นครับคนทำไมเขาก็เสริมว่า ดูเหมือนว่าคุณณวัฒน์ต้องการมีปัญหาตั้งแต่แรกเจ้าภาพของเราไม่อยากให้มีงานเรือเกิดขึ้นแต่คุณณวัฒน์ต้องการและสำหรับเขามันต้องเกิดขึ้นถ้าเขาขอเจ้าภาพของเราขอทานอาหารเย็นที่โรงแรมที่พวกเขาพักเพราะเป็นห่วงเรื่องสภาพอากาศเพราะที่นี่ในกัมพูชาเป็นฤดูฝนแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณณวัฒน์ต้องการดังนั้นเราจึงเตรียมเรืออีกลำพร้อมของตกแต่งแต่ฝนตกก่อนงานดังนั้นพวกเขาจึงต้องนำอาหารเข้ามาและทำมันใหม่หลังฝนตกก่อนที่มิสแกรนด์จะมาถึงคุณณวัฒน์ไม่พอใจกับเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนเรือด้วยตัวเองเป็นอะไรก็ได้ที่เขาต้องการคอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าฉันเห็นด้วยกับสิ่งนี้เหมือนกับการซื้อบริษัทคุณต้องมีความระมัดระวังหากกัมพูชาไม่ผ่านมาตรฐานทำไมคุณถึงลงนามในข้อตกลงในฐานะองค์กรหลักคุณควรแสดงการสนับสนุนและเคารพต่อประเทศเจ้าภาพไม่ใช่เจ้ากี้เจ้าการและรังแกผู้อื่นจากนั้นครับคนถัดมาเขาก็เข้ามาเสริมว่าคุณเคยพิจารณาสถานการณ์นี้หรือไม่ว่าสิ่งที่คุณสั่งกับสิ่งที่คุณได้รับนั้นแตกต่างกันอย่างไรสิ่งที่กัมพูชาบอกว่าจะทำนั้นไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานระดับชาติและยังมีความกังวลในด้านความปลอดภัยสำหรับทีมงานและผู้เข้าแข่งขันทุกคนอีกด้วยความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้านายเขาให้โอกาสประเทศของคุณแต่ประเทศของคุณดีมากมันไม่ได้ผลสมบูรณ์แบบคุณจะโทษไทยได้อย่างไรในเมื่อเขาให้โอกาสประเทศของคุณเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบสี่ คนถัดมาครับก็เข้ามาอธิบายต่อว่าคุณไม่รู้เกี่ยวกับกรณีภายในองค์กร เอ็ม จี ไอ เป็นแบรนด์ระดับนานาชาติดังนั้นสัญญาจึงอยู่ในมาตรฐานสากลแต่ประเทศเจ้าภาพไม่สามารถสนับสนุนองค์กรตามสัญญาได้สิ่งนี้รวมอยู่ในความปลอดภัยความสูงและสิ่งพิเศษอื่นๆถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่ากัมพูชายังไม่พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดประกวดนางงามระดับนานาชาติพวกเขาไม่สามารถจัดงานให้เป็นไปตามมาตรฐาน เอ็ม จี ไอ คิดว่านี่คือการตัดสินใจที่ดีสำหรับ Miss Grand International ยินดีต้อนรับกลับสู่ดินแดนของ เอ็ม จี ไอ ความคิดเห็นถัดมาครับโดยเฉลี่ยแล้วการใช้เวลาจัดโปรแกรมมักเป็นช่วงระยะเวลาในการจัดงานที่ยาวนานแต่คุณให้เวลากับกัมพูชาเพียงเล็กน้อยและเปลี่ยนกฎบางอย่างทันทีและนี่คือความผิดพลาดมันเป็นความผิดของคุณหรือกัมพูชาจากคอมเมนต์นี้ครับคนถัดมาก็เข้ามาตอบกลับว่ากัมพูชาไม่เคยผิดเอานางงามไปเสี่ยงแบบนั้นบอสผิดเวทีผิดกัมพูชาถูกต้องเสมออยู่กับความถูกต้องในถ้ำไปนะจากนั้นครับคนถัดมาก็เข้ามาเสริมอีกว่าประเทศที่มัวแต่โทษคนอื่นและบริหารจัดการเรื่องของตนเองไม่ได้คือความล้มเหลวของระบบภายในกัมพูชาอย่าคิดที่จะพัฒนาประเทศของคุณหากไม่เข้าใจวิธีการวางแผนและการแก้ไขสถานการณ์ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่านวัฒน์จะประกาศเร็วๆนี้ในรายการสดของเขาว่าประเทศเจ้าภาพไม่ได้ส่งตัวแทนอย่างเป็นทางการไปต้อนรับมิสแกรนด์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวไม่ปรากฏตัวตามเวลาที่ควรมามิสแกรนด์และทีมกัมพูชาขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่และทุกอย่างต่ำกว่ามาตรฐานกัมพูชาไม่เคยเคารพใครแต่ขอให้คนเคารพพวกเขามันตลกดีแค่เตือนทุกคนว่าตอนที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพซีเกมการบริหารจัดการก็แย่และมีการทุจริตขนาดไหน ถัดมาครับขอโทษทุกคนสำหรับความผิดพลาดนี้กัมพูชาขอโทษมากๆราชินีของเราและแฟนๆของพวกเขาที่ทำผิดพลาดอย่าเกลียดราชินีผึ้งของเราเธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและเธอไม่อยากเห็นความผิดพลาดแบบนี้ต่อมาครับมันเป็นเพียงความไร้ความสามารถขององค์กรไม่ได้เป็นตัวแทนของประเทศของเราทั้งหมดชาวกัมพูชาส่งเสียงเชียร์ให้กับความสง่างามของผู้เข้าแข่งขันจากทั่วโลกจากคอมเมนต์นี้ครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าแค่ยอมรับว่าทีมกัมพูชาไม่พร้อมและไม่เป็นมืออาชีพที่จะจัดงานระดับนานาชาติอย่าลดมาตรฐานของ เอ็ม จี ไอ ลงฉันดูพิธีต้อนรับและกิจกรรมอื่นๆแต่กิจกรรมนั้นไม่เป็นไปตามมาตรฐาน เอ็ม จี ไอ และพวกเขาให้ผู้สมัครกินชาบูทั้งสามวันและไม่มีอาหารดีๆให้ผู้สมัครด้วยซ้ำนี่คือการตัดสินใจที่ดีขององค์กร เอ็ม จี ไอ ที่จะกลับมาที่ประเทศไทยเราต้องการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับราชินี เอ็ม จี ไอ ทุกคนถัดมาครับความไม่รับผิดชอบของกัมพูชาปารากวัยสนับสนุนการตัดสินใจของคุณเราสนับสนุนณวัฒน์และองค์กร Miss Grand International อย่างเต็มที่ลาก่อนกัมพูชาสวัสดีประเทศไทยนี่คือราชินีของคุณคนถัดมาครับในคนนี้เขาบอกว่ากลับมาไทยเถอะกัมพูชาไม่มีอำนาจจัด Miss Grand International นี่คือการประกวดระดับนานาชาติไม่ใช่รายการทำอาหารกัมพูชาทำให้มันตลกไม่ชอบประเทศนี้กัมพูชาถัดมาครับอย่าคาดหวังมากเกินไปจากประเทศผู้นำที่สวมนาฬิกามูลค่าเกือบ แปดพัน ล้านในมือและนาฬิกาอีกจำนวนหนึ่งมูลค่าหลายหมื่นล้านและคอมเมนต์สุดท้ายเขาก็บอกว่าปารากวัยสนับสนุน Miss Grand International เราอยู่เคียงข้างคุณและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่ได้เข้ามาพูดถึงเรื่องดังกล่าวนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยส่วนเรื่องราวจะจบลงอย่างไรนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ